เมนูแรกของเรานะครับเป็นซุปข้าวโพดต้มข่าครับแต่ส่วนประกอบเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบที่เรารับประทานได้หมดเลยในเทศกาลกินเจนอกจากนั้นนะครับผมยังเลือกมาแต่ส่วนประกอบที่มีคุณค่าทางอาหารด้วยนะครับ ส่วนประกอบแรกนะครับนอกจากข้าวโพดนะฮะเราจะใช้ลูกเดือยด้วยนะครับผสมลงไปครับเพราะว่าลูกเดือยเนี่ยเป็นธัญพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูงไม่ว่าจะมีแคลเซียมสูงนะครับมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆมากมายละครับก่อนที่เราจะใช้ลูกเดือยนะครับเราควรจะเอาไปแช่น้ำก่อนเพื่อทำให้เวลาในการปรุงเนี่ยสั้นลงนะครับก็ล้างน้ำให้สะอาดครับนิดหนึ่งนะฮะ แช่น้ำไว้ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่เวลาที่เราไปปรุงเนี่ยเราจะใช้เวลาไม่นานครับ เห็ดหอมแห้งนะครับเราล้างน้ำให้สะอาดครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตวงน้ำลงในหม้อ2 ลิตรนะครับแล้วก็นำเห็ดหอมลงมาแช่ให้นุ่มดีครับ ข้าวโพดนะฮะเราใช้เป็นฝักๆนะครับลอกด้านนอกที่ไม่ค่อยสะอาดออกนะครับหลังจากนั้นนะครับส่วนของด้านในนะฮะ อันนี้นะฮะง่ายๆครับใส่ลงไปหมดเลยครับ ในหม้อนะฮะ เมล็ดข้าวโพดนะครับ ตอนนี้เห็ดของเรานะครับเห็ดหอมนุ่มดีแล้วนะฮะ นี่ครับเราใส่ ฝักข้าวโพดลงไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าในเทศกาลกินเจเราไม่สามารถใช้สต๊อกไก่หรือสต๊อกหมูสต๊อกวัวได้นะครับดังนั้นเราก็จะทำสต๊อกง่ายๆจาก ตัวเศษผักที่เราไม่ได้ใช้แล้วนี่แหละครับระหว่างที่เราเคี่ยวสต๊อกนะครับข่านะฮะ หั่นเป็นแว่นๆ พอเดือดแล้วนะครับเราใส่ลงไปในน้ำสต๊อกเลยครับ ตะไคร้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เคี่ยวน้ำสต๊อกของเรานะครับเป็นเวลา15 นาทีครับ น้ำซุปของเราตอนนี้นะครับหูมายืนอยู่ตรงนี้นะฮะจะหอมทั้งกลิ่นเห็ดหอมหอมทั้งกลิ่นข่าตะไคร้นะครับผมจะเอาเห็ดออกมาเพราะเห็ดนี่ เราใช้ได้นะครับ แยกเห็ดออกมานะครับ ส่วนที่เหลือนะครับอันนี้เราปิดไฟแล้วนะฮะ เรากรองครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ข้าวโพดลงไปครับ กรองลูกเดือยที่เราแช่ไว้นะครับ แล้วก็ต้มต่อนะฮะ สำหรับเห็ดตรงนี้นะครับเราไม่ทิ้งครับผมเดี๋ยวผมก็จะซอยนะครับเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ต้มต่อนะฮะเวลาที่เราทำเมนูซุปเมนูแกงหรือเมนูน้ำเนี่ยนะครับหม้อต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับอย่างหม้อที่พลใช้นะครับเป็นสเตนเลสหนาเนื้อดีนะครับแล้วก็มีโครงสร้างหนาถึง5ชั้นที่สำคัญก็คือลองดูด้านนี้นะครับ หูจับเป็นยางครับเวลาที่ เรามาจับตรงหูหม้อเราจะไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับใช้เวลาประมาณสัก20นาทีครับจนลูกเดือยของเราเนี่ยสุกดีครับเอาละ พอสุกแล้วนะครับ กะทิครับผม หลังจากที่เราใส่กะทิแล้วนะครับเราก็จะปรุงครับซีอิ๊วขาวครับผม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดเดียวก็พอนะครับไม่ต้องเยอะครับ ใบมะกรูดนะครับ ปรุงรสด้วยมะนาวนะครับ แล้วก็ตักซุปของเรานะครับ ฉีกใบมะกรูดนะฮะหอมๆลงไปแต่งหน้าครับ แล้วก็โรยด้วยพริกชี้ฟ้าสวยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูแรกสำหรับวันนี้เมนูง่ายๆที่ใครๆก็รับประทานได้ในเทศกาลกินเจครับกับเมนูที่มีชื่อว่าซุปข้าวโพดต้มข่าครับ แฟนๆ YouTube ครับถ้าไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่สักเมนูเดียวง่ายมากครับกด Subscribe เลยครับ